สวัสดีค่ะ พบกับ Mamaบลูอีกแล้วนะคะ ใน Hallo Thai Deutsch ค่ะ วันนี้นะคะ Mamaบลูอยากคุยกับทุกท่านเป็นเหมือนญาติพี่น้องนะคะ เป็นเหมือนพ่อแม่ พี่น้องเพื่อน หรือว่าลูกหลานเหลนโหลนประมาณนี้นะคะ Mamaบลูอยากจะเล่าเรื่องเรื่องหนึ่งให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงลูกหลานฟัง เมื่อตอนที่ Mamaบลูอายุ ยี่สิบห้า ปีนะคะ คุณยายวรวรรณท่านให้ย่าซึ่งมีศักดิ์เป็นป้าของมาม่าบูนะคะ ไปที่วัดใหญ่ชัยมงคลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ท่านได้เอาวันเดือนปีเกิดและตกฟากของมาม่าบูไปให้ คุณยายชีที่อยู่วัดใหญ่ชัยมงคลได้ดูดวงมาม่าบูไว้ในเมื่อ เอ่อตั้งแต่ประมาณ ยี่สิบแปด ปีที่แล้วค่ะ คุณยายชีก็บอกว่า คนที่เป็นคู่มาม่าบูนี้จะดูแลเอาอกเอาใจดี และคุณยายวรวรรณได้บอกว่าอักษรขึ้นต้นตัวหน้าของคนที่เป็นคู่มาม่าบูคือ สอเสือค่ะ แต่ละคนก็จะเจอปัญหาแต่ละอย่างผ่านมาซึ่งไม่เหมือนกัน และหลังจากที่ได้เกิดปัญหาต่างๆที่ทำให้เราได้โตได้เรียนรู้นะคะ มาม่าบูอายุ สี่สิบห้า ปีนะคะจำได้เลยค่ะว่าเป็นเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มาม่าบูจำไม่ได้ว่าใครบอกนะคะ เขาบอกว่า ให้ไปหาซินแส หลังมหาวิทยาลัยบัณฑิตเอเชีย ถนนประชาสโมสร ซอยประชาสโมสร สามสิบแปดซึ่งเป็นซอยทางเข้าโรงแรม กรีนโฮเทลค่ะ มีหลายท่านได้บอกมาม่าบูว่าซินแสท่านนี้ดูแม่นมากนะคะ ลองดูไว้มั่งค่ะ เผื่อมีอะไรที่ เออได้เตือนเรา ขนาดจิ้งจกทักเรายังฟังอันนี้อ่ะเราลองไปหาคนที่เขาบอกว่าอ่ะคนนี้มีญาณทิพย์หรือมีอะไรก็ตามนะคะ ลองไปฟังมั่งแล้วก็เอามาคิดเอามาคิดมาเป็น guideline ในชีวิตเรานะคะ มาม่าบูก็เลยใช้วิธีนี้ แต่ละคนมีความเชื่อไม่เหมือนกันนะคะ ไม่มีใครผิดใครถูกนะคะ ในตรงนี้นะมาม่าบูบอกไว้ก่อน อันนี้เป็นประสบการณ์ของมาม่าบูเองนะคะซินแสท่านนี้ท่านบอกว่ามาม่าบูเนี่ยปีนี้เดือนนี้จะครบอายุ สี่สิบหก ปี และอายุ สี่สิบหก ปีในเดือนพฤษภาคมมาม่าบูจะเจอเนื้อคู่ และคู่ของมาม่าบูสามารถเลือกได้สองคนนะคะ ก็คือหนึ่งเลยคนที่อายุมากกว่า แต่เขามีทุกสิ่งทุกอย่างให้กันกับเราแล้ว เราจะอยู่ได้ เราจะอยู่อย่างสุขสบาย ผู้ชายคนนี้เป็นคนที่ หัวล้านค่ะ คู่ของมาม่าบลูเป็นคนหัวล้าน และคนที่เป็นคู่มาม่าบลูนี้เวลาพูดเนี่ยก็คือปากเขาเป็นอย่างนั้นเองแต่จิตใจเขาไม่มีอะไรเขาเป็นคนที่จิตใจดีประมาณนี้นะคะ และคนที่สองนี้จะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าซินแสบอกว่าเลือกได้ทั้งสองคนค่ะคนไหนก็ได้อันนี้คือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะไม่ต้องคิดอะไรมาก ตัวมาม่าบลูเองไม่ได้เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะและเหตุการณ์ก็ได้ผ่านมาหลายเดือนแล้วมาม่าบลูก็ไม่ได้ใส่ใจในตรงนี้นะคะจนเมื่อเดือนเมษายนหลังสงกรานต์ค่ะ เมื่อมาม่าบลูได้เบอร์โทรศัพท์ของพี่เปิ้ลนะคะมาม่าบลูก็โทรไปเลยค่ะแล้วมาม่าบลูก็พูดกับพี่พี่เปิ้ลตรงๆเลยค่ะบอกว่า พี่เปิ้ลคะหนูอยากได้สามีฝรั่งค่ะ ในวันนั้นนะคะพี่เปิ้ลท่านไม่ได้มีเวลาคุยกับมาม่าบลูนะคะพี่เปิ้ลท่านก็บอกบอกว่า โอเคพี่ไม่มีเวลามากถ้างั้นก็ส่งรูปมาให้พี่สามรูป ถ่ายสำเนาบัตรประชาชนมาให้พี่ถ่ายสำเนาพาสปอร์ตมาให้พี่นะเพื่อยืนยันว่า ตัวตนของเราจริงๆเราไม่ได้หลอกลวงใคร พี่เปิ้ลบอกกับมาม่าบลูว่าพี่นะไม่ได้คิดเงินทองอะไรกันกับหนูนะ ถ้าแต่ถ้าหนูให้พี่แปลจดหมายให้หนูจะต้องเสียเงินให้พี่แผ่นละสี่ร้อยบาทค่ะในตอนนั้นนะคะมาม่าบลูก็ตอบตกลงค่ะเพราะว่า มาม่าบลูไม่รู้หรอกค่ะว่าพี่เปิ้ลจะทำอะไรยังไงนะคะแต่ด้วยความที่เราถามตอบตัวเองแล้วโอเคเราต้องการสามีชาวต่างชาติใช่ไหมคะมาม่าบลูอยากได้สามีฝรั่ง มาม่าบลูก็เลยคิดว่า เราลุยต่อค่ะ ด้วยความที่มาม่าบลูอยากได้สามีชาวฝรั่งมากพี่เปิ้ลบอกว่าให้ส่งรูปไปสามรูปมาม่าบลูส่งรูปไปทั้งหมดสิบสามรูปค่ะ และก็ไปถ่ายเอกสารสำเนาบัตรประชาชนสำเนาพาสปอร์ตส่งไปให้พี่เปิ้ลเพื่อยืนยันตัวตนว่าในรูปถ่ายตัวของเราแล้วก็ในพาสปอร์ตตรงกันค่ะ พี่เปิ้ลก็เลยส่งต่อไปให้น้องสาวประมาณนี้นะคะ มาม่าบลูได้รับอีเมลฉบับแรกของลุงสเตฟานค่ะ ลุงสเตฟานส่งรูปมาให้มาม่าบลู หัวล้านค่ะ <laughs> พอเห็นรูปลุงแล้วมาม่าบลูนึกถึงที่ซินแสท่านพูด มาม่าบลูนึกถึงซินแสท่านทักไว้ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ตอนนั้นซินแสท่านบอกทักบอกว่ามาม่าบลูจะเจอคู่ในเดือนพฤษภามาม่าบลูจะเจอคู่แล้วคู่ของมาม่าบลูเป็นคนหัวล้าน ลุงเขียนอีเมลหามาม่าบลูแนะนำตัวนะคะว่าทำงานอะไร มีลูกกี่คนอะไรประมาณนี้นะคะ ลุงก็จะแนะนำตัวไปนั่นเป็นจดหมายฉบับแรกนะคะ Mamaบลูขอเล่ารวบรัดตัดตอนเลยนะคะ อีเมลฉบับที่สองของลุง ลุงขอ Mamaบลูแต่งงานค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ลุงก็จะบอกว่าให้ Mamaบลูไปสมัคร Skype เพื่อที่จะได้เห็นตัวเป็นๆกันนะคะ จะได้วิดีโอคอลกัน เพื่อจะได้เห็นตัวเป็นๆ Mamaบลูทำไม่เป็นค่ะ Mamaบลู low technology Mamaบลูจึงไปที่เซ็นทรัลขอนแก่น ให้เด็กในร้านมือถือเป็นคนสมัครให้ค่ะ และทุกวันอาทิตย์ Mamaบลูกับลุงก็จะ Skype คุยกันค่ะ ในครั้งแรกที่ Mamaบลูเห็นลุงนะคะ มีความรู้สึกว่าเฮ้ยผู้ชายคนนี้น่ารักนะ ผู้ชายคนนี้ดูดีกว่าในรูปที่เขาส่งมาให้เราอีก ในความรู้สึกของ Mamaบลูตอนนั้น เออลุงน่ารักหน้าตาดี ถ้าในความรู้สึกก็คือลุงเป็นคนหล่อในสายตาของ Mamaบลูค่ะ เมื่อได้เห็นตัวเป็นๆจากวิดีโอคอลของ Skype นะคะ ลุงไม่ได้หลอก Mamaบลูและ Mamaบลูก็ไม่ได้หลอกลุง แล้วหลังจากนั้นนะคะ ลุงก็ส่งเงินให้ Mamaบลูเป็นการดูแล Mamaบลูในฐานะภรรยาค่ะ ลุงสเตฟานจะบอก Mamaบลูเลยนะคะว่าตอนนี้ฉันส่งลูกสามคนเรียนนะคะ และลูกที่เรียนมีทั้งลูกที่เรียนมหาลัยสองคน และลูกที่กำลังเรียนมัธยมปลายอีกหนึ่งคน ซึ่งใช้เงินมากในตรงนี้ ลุงก็บอกว่าช่วงนี้ฉันใช้เงินหนักมาก เพราะว่าต้องดูแลลูกนะ ลุงก็จะอธิบายให้ฟัง แต่ลุงก็จะรับผิดชอบ Mamaบลูในส่วนหนึ่ง ลุงส่งเงินให้ Mamaบลูไม่ได้เยอะค่ะ วันละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะเงินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสำหรับท่านที่กำลังฟังจะบอกว่ามันไม่ได้มากมาย แต่สำหรับ Mamaบลูตอนนั้น Mamaบลูอยู่ในฐานะที่ตกมากๆ ตอนนั้น Mamaบลูอยู่ในจุดที่กำลังมีปัญหามากๆ เกี่ยวกับเรื่องการเงินเกี่ยวกับเรื่องอะไรหลายๆอย่างนะคะ และเงินที่ลุงให้มา ถ้าใครจะมองว่ามันเป็นเงินที่น้อยนิด แต่สำหรับ Mamaบลูกับคุณตาแล้ว คือพ่อของ Mamaบลูแล้ว เราได้ใช้เงินของคุณได้ใช้เงินจากลุงสเตฟานได้กินอิ่ม นอนหลับเสียค่าน้ำค่าไฟเติมน้ำมันรถค่ะ Mamaบลูถึงได้บอกพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงลูกหลานว่า ฝรั่งถ้าเขารักเราและจะแต่งงานกับเราหรือในการคบกัน เขาไม่เอาเงินจากเราค่ะ เขามีแต่ให้เราแบ่งปันเราค่ะ และเมื่อมาม่าบลูรู้ว่าลุงสเตฟานนะคะ เป็นคนเยอรมันอยู่ประเทศเยอรมัน คนแรกที่มาม่าบลูนึกถึงคือ พี่ติ๋มจารุณีราชธาค่ะ ซึ่งเป็นพี่สาวลูกของลุงแท้ๆของมาม่าบลูค่ะ พี่ติ๋มจารุณีนะคะ ท่านมีบุญคุณกับมาม่าบลูหลายอย่างตรงที่ว่าท่านให้คำปรึกษามาม่าบลูเวลามีปัญหาอะไรก็ตาม ยอมรับเลยค่ะว่า ถ้าหากไม่มีพี่ติ๋ม ให้กำลังใจให้คำปรึกษา มาม่าบลูกับลุงอาจจะไม่ได้แต่งงานกันแล้วค่ะ เพราะว่ามันก็มีเรื่องราวหลายๆอย่างที่เข้ามาซึ่งมาม่าบลูก็ไม่ได้เป็นคนฉลาดนัก <laughs> ก็ต้องพูดกันตรงๆในตรงนี้นะคะ พี่ติ๋มจารุณีก็จะค่อยๆบอกก็คือเหมือนกับเป็นพี่เลี้ยงเรานะคะ ก็คือ พี่ติ๋มจะค่อยๆบอกแล้วก็ค่อยๆสอนเราว่าเราต้องทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะ ก็คือค่อยๆผลักดันเราไปในทิศทางที่ ที่ดี และพี่ติ๋มก็ดีใจด้วย มาม่าบลูได้เจอคนที่เขารักเราและเรารักเขาค่ะ มาม่าบลูอยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านให้กับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงลูกหลานที่กำลังเจอปัญหาต่างๆ อาจจะเป็นปัญหาอะไรก็ตามที่ไม่ใช่เรื่องคู่ครองหรือเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องคู่ครอง หรืออะไรก็ตามที่เขาต้องเดินจากเราไป บางครั้ง สิ่งที่เขาไปจากเรามันอาจเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเราเปิดประตูบานใหม่ที่ดีกว่าให้เราก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างนั้นก็ได้ค่ะสิ่งหนึ่งที่มาม่าบลูอยากจะเน้นย้ำพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงลูกหลานคือกตัญญูต่อพ่อแม่ ผู้มีพระคุณ และก็ ศีลห้าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ แล้วก็ ความจริงใจ สิ่งที่เราสามารถจะมอบให้ใครก็ได้ คือความจริงใจที่เราให้ไป แต่เราไม่จำเป็นที่จะต้อง แต่เราไม่จำเป็นที่จะต้องหวังความจริงใจนั้นกลับ เพราะเราให้ไปแล้วมันก็จบ ส่วนเขาจะให้ความจริงใจกลับมาหรือไม่ มันเป็นสิทธิ์ของเขานะคะ เราอย่าไปหวังว่าเราให้ความจริงใจกลับไปแล้วคน คนที่เราให้ความจริงใจกลับไปจะให้ความจริงใจเรากลับ เพราะว่า ระดับความจริงใจของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันนะคะ ที่มาม่าบลูพูดนี้ไม่ใช่ว่ามาม่าบลูเป็นคนดีนะคะ แต่หมายความว่าสิ่งที่มาม่าบลูสามารถให้กับทุกท่านได้ในตอนนี้ ไม่ได้เป็นธุรกิจเงินทอง ไม่ได้เป็นทรัพย์สินอะไรต่างๆ สิ่งที่มาม่าบลูให้แล้วก็แลกเปลี่ยนแบ่งปันก็คือประสบการณ์ที่มาม่าบลูได้ผ่านมาและ ความจริงใจที่มาม่าบลูจะมอบให้กับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงลูกหลานค่ะ มาม่าบลูให้ได้เท่านี้ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ได้คุยกัน มาพอหอมปากหอมคอนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้มีความสุขทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ